เขาว่ากันว่าช็อกโกแลตมันดูไบนะไม่รู้ดูไบยังไง ดูแล้วเห็นแต่ช็อกโกแลตไม่เห็นใบเลย นะครับ นี่ ซื้อมาจาก โอบองแปงนะ หรือเขาบอกว่าช็อกโกแลตดูไบนะครับ แกะดูหน่อยแล้วกันนะนี่มันเป็นอย่างนี้ โอ้โห อันเบลอนะทั้งฝ่ามือเลยนะครับ มันคือช็อกโกแลตมีไส้นั่นเองนะ เขาก็จะมีไส้ที่เป็นพิทาชิโอนะครับ ที่ได้ข่าวว่านะเราก็ไม่เคยกินที่มันอยู่ที่ดูไบสักที ได้ข่าวว่ามี ผู้หญิงคนหนึ่งนะแม่บ้านเนี่ยเขาก็ทำขายนะครับ เป็น handmade ก็คือเป็นช็อกโกแลตแล้วข้างในก็มีไส้ของเขาจะเป็นพิทาชิโอนะครับ แต่ว่าวันนี้พิทาชิโอที่โอบองแปงเนี่ยไม่มีนะมันหมดนะครับ ขายดีมากๆ ผมเข้าไปหยิบมาก็ได้อันนี้มาแล้วก็มันเป็นแมคคาเดเมียนะครับ มันจะมี3อันอีกอันอะไรนะจำไม่ได้นะครับ ลอง กัดกินเลยแล้วกันนะ โอ้โห อันใหญ่จริงๆ <laughs> อันละ250 บาทนะครับ ที่โอบองแปงที่อื่นไม่รู้เท่าไหร่ ข้างในเป็นแมคคาเดเมีย อร่อยมากๆ ไม่รู้ของจริงที่ดูไบจะอร่อยกว่านี้เปล่า แต่อันนี้อร่อยครับ ฟันจะหักเลย <laughs> ช่วงนี้กำลังฮิต ไปที่ไหนก็เห็นคนขายช็อกโกแลตดูไบ นี่เป็นถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะ อันต้อง250 <laughs> เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่แล้วกัน อร่อยไหมมันก็อร่อยเนาะ แล้วมันก็แปลกเพราะว่า เราไม่เคยกินช็อกโกแลตอันใหญ่ขนาดนี้ และที่สำคัญก็คือ ไม่เคยกินช็อกโกแลตที่มันใส่ไส้เยอะขนาดนี้ นะครับรสชาติถือว่าดีแล้วเจ้าของคนที่เขาคิดค้นคิดทำขึ้นเขาก็ไม่ได้หวงลิขสิทธิ์นะใครอยากทำขายประเทศไหนก็ทำไปเลยเขาไม่ได้ว่าอะไร ไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ดูไบนะครับ ซื้อที่ไหนก็ได้นะ